จากการลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าอาหารสดที่ตลาดสดนนทบุรีพบว่าราคาอาหารสดส่วนใหญ่ปรับขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะกลุ่มผักสดเช่นถั่วฝักยาวตอนนี้ขายขีดละ 7 บาท เพิ่มจากเดือนก่อนที่ขายขีดละ 5-6 บาท ซึ่งแม่ค้าขายผักแต่ละร้านบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่ารับมาแพงก็ต้องขายแพงขึ้นเพราะต้นทุนค่าขนส่งที่ปรับตัวสูงขึ้น
ถั่วฝักยาวที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับแม่ค้าขายให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ราคาขีดละ 7 บาทเท่านั้นครับซึ่งต้นทุนที่แม่ค้ารับมาเนี่ยก็อยู่ที่กิโลกรัมละ 65 บาทแล้วซึ่งราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลครับ
ด้านแม่ค้าขายบาร์บีคิวหน้าตลาดสดนนทบุรีเล่าให้ฟังว่าราคาวัตถุดิบสูงขึ้นมากโดยเนื้อหมูราคากิโลกรัมละ 120-140 บาท จากเมื่อก่อนเฉลี่ยที่ 100 บาททำให้ต้องลดปริมาณเนื้อบาร์บีคิวลงบ้างเล็กน้อยแต่คงไม่ขึ้นราคาไปมากกว่านี้เพราะเกรงว่าลูกค้าจะซื้อน้อยลง
ก็มันก็เราขายของไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะบางคนช่วงน้ำท่วมมาพนักแห้งมาก็ทำบ้านทำอะไรหมด ก็กังวลนะคะถ้าเกิดว่าของแพงมากกว่านี้เราก็จะขายไม่ได้ แล้วเราขายแพงไปลูกค้าก็จะไม่ค่อยซื้อกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องยอมขายด้วยแบบนี้
ใช่ต้องอยากให้ถูกกว่านี้ลงหน่อย
อย่างนี้ถ้าแพงขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงลดปริมาณลงหรือเปล่า
ก็ต้องลดนะคะเพราะกำลังซื้อมันน้อย คนซื้อกินแต่ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่เพิ่มราคา
ไม่เพิ่มค่ะเราคิดว่าจะอยู่แค่นี้ แต่อาจจะลดคุณภาพลงนิดนึง ถ้าขึ้นมากกว่านี้มันก็แพงไปลูกค้าก็อยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้
ขณะที่ประชาชนที่มาจับจ่ายตลาดวันนี้ต่างบอกว่าของแพงขึ้นจริงไม่ได้คิดไปเองเพราะนำเงินมาเท่าเดิมแต่ได้ของในปริมาณที่ลดลงจึงอยากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาจริงจังและตรงจุด อย่างมหกรรมธงฟ้าขายสินค้าราคาถูกนั้นยังจัดไม่ครอบคลุมพื้นที่จึงทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ยาก
ก็เหมือนแบบว่ามาจัดตามห้างบิ๊กซีอะไรเงี้ยแต่มาจัดตามห้างมันก็จะไปชนกับเขาอีกใช่ไหมไม่ได้เหมือนแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ยังไงให้มันทั่วถึงต้องให้ทางรัฐเอาไปคิดแล้วกันว่าให้ทำยังไง
ด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์ยันยงพวงราชบอกถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาข้าวของที่แพงขึ้นว่าตอนนี้รัฐบาลได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการลดค่าครองชีพโดยมีรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธานซึ่งจะมีการติดตามราคาสินค้า 20 รายการถ้ามีสินค้าใดมีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นก็จะเร่งเข้าไปดูแลทันทีเพื่อให้ราคาสินค้ามีความเหมาะสมและเป็นไปตามกลไกตลาดพร้อมตั้งหาทางเลือกให้กับประชาชนในการลดค่าครองชีพเช่นขยายร้านค้าธงฟ้าและร้านค้าถูกใจ
การกิจกรรมของศูนย์ หรือว่าวอรูมอันนี้ก็คือหนึ่ง การติดตามราคาสินค้า โดยเฉพาะสินค้าที่จำเป็นแก่ค่าครองชีพเนี่ยอย่างเช่นหมวดอาหารหมวดของใช้ ในบ้าน และหมวดอื่นๆเนี่ยให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับมีการเชื่อมโยงข้อมูลนอกเหนือจาก ของกรมค้าภายในซึ่งเขาก็มีเจ้าหน้าที่ของเขา ตรวจสอบอยู่เอง แล้วก็มาเชื่อมโยงกับ ของสำนักงานปลัดก็คือหน่วยดัชนีสำนักดัชนีราคาสินค้า
นอกเหนือจากราคาสินค้าและบริการที่กระทบกับกระเป๋าเงินของประชาชนในขณะนี้แล้ว ค่าใช้จ่ายอื่นๆยังตามมาอย่างต่อเนื่อง
กวางตุ้ง
โดยเฉพาะในช่วงเปิดภาคเรียนเรื่องค่าครองชีพจึงเป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไข
นี่คณะนี่คณะนี่คณะ เป็นไงบ้างครับอย่างนี้สวยไหม
นพกรยงทองถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
ซื้อชุดนักเรียนให้ลูก
ปกติเดี๋ยวเขาแต่ก่อนเขาจะให้เงินไปเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เขาจะให้เป็น